อ่ะหลักๆวันนี้ผมเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไปแล้วกันแต่หลักๆคือจะให้ดูเจ้าตัวนี้ก่อนคือหน้าจอนะครับเป็นเรือนไมล์ตัวหนึ่งที่เราเปลี่ยนมาใส่รถคันนี้นะครับทีนี้มันเป็นเรือนไมล์แบบจูนที่มันง่ายหน่อยอ่ะมันใช้วิธีการจูนผ่านหน้าจอได้เลยนะครับเพื่อให้ตรงกับอ่ะ จี พี เอส มากขึ้นนะครับวิธีการนะถ้าใครที่ซื้อไมล์รุ่นนี้ไปนะครับมันเป็นสามดิจิตนะหน้าตามันจะเหมือนเดิมแหละเหมือนคล้ายๆไมล์ติดรถตัวเดิมเลยแต่มันไม่เหมือนนะตัวนี้มันสามารถจูนได้นะครับวิธีการก็คือเนี่ยอ่าเพื่อนซื้อไปปุ๊บนะครับเพื่อนเพื่อนซื้อไปก็ให้ปิดกุญแจมาทีหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เปิดปิดนะครับเปิดปิดสวิตช์ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเจ็ดครั้งผมเฉลี่ยละเปิดปิดยังไงก็ประมาณเจ็ดครั้งสังเกตมันจะกระพริบแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราเร่งเลย เร่งไปฟืดเกียร์หนึ่งก็ได้นะครับเกียร์หนึ่งน่าจะง่ายสุดนะครับพอเกียร์หนึ่งแล้วก็ดูว่าความเร็วเนี่ยจริงๆมันจะต้องเทียบกับกล่อง World Toy เราตั้งไว้แต่ก็ไม่เป็นไรเราเอาแบบคร่าวๆก่อนละกันจริงๆเราต้องลองวิ่งไปถ้าสมมติเฮ้ยมันมากเกินไปใช่ไหมให้เราเปิดไฟเลี้ยวลดลงมาเรื่อยๆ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 จนถึงตัวเลขที่เราพอใจปุ๊บนะครับอ่าสมมุติว่าตัวเลข ที่เราพอใจของผมเอาสักห้าสิบหกแล้วกันนะพอผมห้าสิบหกพอผมพอใจปุ๊บอ่าผมหยุดที่ตัวเลขนี้แล้วผมเปิดปิดไฟหนึ่งครั้ง อ่าจะเป็นการ save นะครับแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรหลักๆของไมค์ตัวนี้มีแค่นี้แหละผมเอามารวมเป็นคลิปนี้ไปเลยนะฮะพูดไปเลยทีเดียวเดี๋ยวไปลองเทียบกับตัวเครื่องมือวัดทางด้าน จี พี เอส ดูนะครับ
โอเค หลังจากที่เราตั้งมันเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันด้วยแอปพลิเคชันที่ใช้วัด ความเร็ว จี พี เอส อะไรทั่วไปแล้วครับ ดาวน์โหลดมาได้เลย แล้วเราก็ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ที่หน้าเรือนไมล์กับหน้า จี พี เอส นะครับ ตัวเลขจะใกล้เคียงกันนะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ มันอาจจะช้าหน่วงตามกันก็ เล็กน้อยนะครับ ตามคุณสมบัติของแอปพลิเคชันด้วยของดาวเทียมด้วยนะครับ ก็ relate กันเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ผมถือว่าโอเคเลย เอาละครับ คลิปนี้ผมมาแค่แนะนำวิธีการ จูนเจ้าไมค์ตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะพยายามหาอะไรของเล่นมา หรือเอ่อมีอะไรมาพูดคุยกัน แล้วก็มาแนะนำกัน หรือเพื่อนๆลองแนะนำเข้ามานะครับ มีสินค้าตัวไหนที่เฮ้ยเราน่าจะเอามาลองเล่นกันมาลองปรับจูนปรับใช้ หรือลองหาวิธีใช้ให้หน่อยได้ไหมเจ้าตัวนั้นตัวนี้ ถ้าไม่เกินกำลัง ไม่เกินสติปัญญาแล้วก็รับปากเลยครับ จะเอามาทำให้แล้วก็จะพยายามเอาคลิปหรือว่าผลิตคลิปเยอะๆเกี่ยวกับคำถามต่างๆที่เพื่อนๆถามกันไว้ใน inbox หรือว่าถามกันไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube Channel นะครับก็จะเอามาตอบเป็น คลิปวิดีโอเพื่อจะให้เพื่อนๆได้ทวนคำถามคำตอบกันไปด้วยแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยก็ได้นะถ้าชอบนะไม่ชอบก็ไม่ได้บังคับนะครับแล้วก็ที่สำคัญฝากกดติดตาม Channel นี้ด้วยนะครับปีหน้าจะพยายามขยับขยับคอนเทนต์ที่มีความรู้อะไรยังไงที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาให้มากขึ้นยิ่งกว่าปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า อีกอย่างแน่นอนครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ